เบิ่งแบบเป็นศิลปะมันก็งามเนาะพี่น้องเนาะ ไฟถ่านมันแตกไหมพี่น้องมันคือยังดอกไม้ไฟนี่ไหม คือยังไฟดอกไม้ไหมพี่น้องเลยเนาะคือยังเขาจุดไฟดอกไม้เห็นเวลาวันตรุษจีนหรือว่าวันอิหยังสินะ เบิ่งเป็นศิลปะก็สวยครับผม
อันนี้ก็คือ ตะเว็นกำลังขึ้นยามมื้อเช้าบ่าวเพชรเห็นมันสวยก็เลยถ่ายให้เบิ่งตอนมันโผล่หลุดออกจากก้อนเมฆแฮงงามกว่านี้บ่าวเพชรจับกล้องบ่ทันพี่น้อง นี่แหละอีบรรยากาศรีสอร์ทตื่นเช้ามารีสอร์ท หรือว่าบ้านพักส่วนตัวของเราตื่นเช้ามาก็เห็นสิ่งงามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ได้เพราะเมื่อคืนนี่ฝนก็มีอยู่ มันเห็นบ่ สุดยอดป่ะพี่น้อง
มาพี่น้อง หลังจากเบิ่งตะเวนขึ้นงามๆแล้วก็สิมาคัวปลาทั้งไว้กินทั้งให้ปูด้วยเด้อครับเด้อแต่เอาไว้กินเขาเรียกไว้แล้วพี่น้องปลานี่ประมาณ 3-4 โลพี่น้อง บ่าวเพชรสิคั่วไปให้ปูของเราครับผมมาพี่น้องมา เราต้องหั่นเราต้องคั่วออกเพื่อ ปูจะได้กินง่ายๆพี่น้องไม่ใช่กินได้คู่กันถ้าเราทิมเป็นโตไปเลยมันกัน มันเนี่ยแต่เขากินยากนะ เนาะ นี่เฮ็ดแบบสามตอน ปั๊บ เราจะไปให้อาหารปูกัน พี่น้อง มีดครับว่าค่อยต้องมีเข่าๆ <laughs> ได้พี่น้อง วันนี้คอกำลังกายหน่อย กลัวจะเฮ็ดเสร็จก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ใช้เวลาคือกันครับ ตัวใด น้อยเขากาดซับ2ตอนตัวใดใหญ่เขากาด3ตอน นี่เขาๆเลยนี่ครับ ปั๊บนี่แหละพี่น้อง ไปเรื่อย <laughs> ทำอาหารเสริม เอาไม่ใช่อาชีพเสริมมาแล้ว <laughs> ต่างว่า ออกกำลังกายพี่น้อง นี่แหละที่เราอยู่ระยองก็คือ เราเลี้ยงกระปูช่วยกันกับพ่อ ในยุคโควิดเราไม่สามารถเลือกอะไรได้มากมาย มีอะไรทำเราก็ทำไปพี่น้องเอ๋ย ขอแต่มันได้เงินได้งานเราก็ทำไป เงินคืองานงานคือเงิน แม่นบ่พี่น้อง บ่ไปเป็นกำลังใจพี่น้องคือกัน ให้พี่น้องผ่านโรคร้ายๆนี้ไปนำกัน ก็คือโควิด20เดี๋ยวนี้เป็นโควิด21ไปแล้ว เพราะว่ามันมาตั้งแต่19เนาะ โควิด19กับโควิด20จักรอบละ3รอบแล้วพี่น้อง แต่โควิดมาหาเฮานี่3รอบเลยเนาะ รอบแรกอะ2019รอบ2กับ20นี่ก็รอบ3 21แต่ย่ำในโลกนี้จะหายไป ว่าดีงานอาชีพได้โดนผลกระทบหมด เสียงน้องมาหน้าอยู่กับเมียปวดกันอยู่ในเฮียน บ่ไปทันแล้วก็เดี๋ยวไปให้ หันแล้วก็ไปสาดให้เขาเลย ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ ถ้าเป็นไปได้4 เดือน พอดีจับ 3-4 เดือน 3 เดือนขึ้นไป แต่4-5 เดือนให้ดี แต่กันเขาบ่มีเงินเขาอดไปได้เขาก็ใส่ไปนำเวลา แต่บ่ไปที่เลี้ยงแบบว่า เดือนหนึ่ง ลงจับ2 มือ ตีต่างว่าเป็นเงินเดือนเขาแล้วก็สิว่าหักว่า ต้นทุนเขาซื้อปลาให้มันน่ะ ตกเดือนหนึ่งจักบาท แล้วก็ลูกปูที่เขาซื้อน้ำข้าเจ้ามาจักบาท แล้วก็เขาขายมาได้เท่าไหร่จังกิบว่าลูกกบคูณหารกัน ก็พอได้กินนะพี่น้อง ถือว่าเป็นมีอาชีพ ดีห้องอยู่ซื้อ ตะกี้โอ้ยบาทไหนมา ครับ นี่คมขนาดเลยเนี่ย ถือเข้าเนี่ย แจ๊ดเดียว เรียบร้อย คมสมิด จับไปแต่แจ๊ะเลยแทงมือเอา ต้องระมัดระวัง ซ้ำเข็ม ปานเข็ม อันทางบ้านเฮาเนาะ แต่กี้บ่ไปกับเต่าพอไปหาตึกแหบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนี่ยบ่ได้ไปเนี่ยเป็นเด็กน้อยเนาะแต่ว่าอ้ายนั่นได้ไปน้ำเพิ่น สมัยตะกี้มีห้วยมีหนองมีคลองทางบ้านเฮาเนาะ เวลายามฝนมาเขาเจ้าก็ได้แหได้หยังไปหาตึก พอไปเป็นเด็กน้อยก็ไปน้ำคนเพิ่น ไปแล้วถ้าพอไปตึกมาได้ทีละ10 โตทีละ5-6 โตก็คือว่าได้หลายๆอยู่บ้านเฮานะเอามาป่นบัดนี้ กินอิ่มเบิดเฮียน นี่แต่แนวน้ำแหลม แต่แนวแท่งมือเอา อันนี้บ่ได้ซื้อ แต่พอเราไป เห็นมาจุ่มกันแล้วเราไปตึกไม้ เขาก็ประหยัดต้นทุนไปคันมือใดแต่พอไปหาแต่คันมือใดแต่พอบ่ได้ไปหากับบ่าวเพชรบ่ได้ไปหาก็สั่งพี่แต๋วมาให้ โลละ15 บาท ซื้อมันเทีย100 กว่าบาท2 มื้อ 3 มื้อให้เทียหนึ่ง คันมีให้ของมือแห่งดี นี่แหละอาหารของปูพี่น้องเลย บ่เป็นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแต่บางที่ก็บ่ได้ไทย พี่น้องผู้คนบ่เข้าใจเพิ่นก็ ว่าโอ้ยบ่เป็นขี้คร้าน บางที่บ่เพชรเฮ็ดหยังบ่เพชรก็บ่ค่อยได้ถ่ายทุกอย่างเนาะ มันมักก็มีแต่ถ่ายให้นางมนต์ มีแต่จับตากล้องให้เมีย พี่น้องผู้เพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็ว่าบ่เป็น ขี้คร้านเนาะเจ้านี่เนาะ ใส่แต่พ่อกับเมียว่าไปละ นี่จังซี่ล่ะคือว่าเป็นบ่ได้ถ่ายเห็นบ่ วันนี้ว่าเป็นกระถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันจังคิดว่าเออรักก็เฮ็ดอยู่ไอ้เพชร <laughs> ว่าเป็นปิดทองหลังพระเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งมันติดมานำ ผัวเมียก็เฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้อง คันบ่าวเพชรเอาเปรียบน้องมนต์น้องมนต์บ่ได้อยู่นำปานนี้ดอก แม่นบ่พี่น้องว่า ถ้าเอาเปรียบกันอยู่นำกันบ่ได้โดนปานนี้ดอก คนเนาะมีหยังก็ซอยได้ก็ซอยไป แต่ว่าการเฮ็ดเวลาไปถ่ายคลิปถ่ายหยังน่ะ ไปหาหน่อไม้แหน่ หานั่นอันนี้แหน่ คือว่าสาวมนต์เราเป็นตัวหลัก เราเป็นเจ้าของช่องสาวลาวบ่าวอีสาน เราก็ต้องเป็นตัวละครพี่น้อง บ่าวเพชรก็เป็นตากล้อง แต่กันอีสานมนุษย์สะอาดส่วนมากก็เป็นบ่าวเพชรเฮ็ด ช่องไฟช่องมันละว่าซั่นเถาะ <laughs> แต่ช่องลูกก็ช่องลูกพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่ส่วนมากก็ถ่ายนำกันนั่นล่ะแต่ว่า มันได้เปิดมาแล้วก็เฮ็ดไปสำหรับพี่น้อง มีพี่น้องติดตามมันกำลังใจเฮาก็จะจำเป็นต้องรับผิดชอบ บ่ซอยพ่อซอยแม่ บ่ซอยเมียก็ว่าไปผู้เพิ่นบ่รู้จัก ซอยจังได๋ที่เป็นครอบเป็นครัวนี่โตใหญ่พี่น้อง โตใหญ่ก็หั่น สามรอบ มันก็คล้ายๆปลานิลบ้านเฮาเนี่ย ว่าขาดยากแท้นี่พี่น้อง หั่นจนหมดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็อย่าไปสาด จึ๊บ แม่ก็ลูกขึ้นเงียบแต่สงสัย ลูกเพิ่นหลับแล้วมั้งพี่น้อง บ่ว่าครอบครัวใด บ่ว่าครอบครัวผู้ใดก็เจอปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวทุกครอบครัวย่อมมีปัญหา เราต้องหาทางออกให้ได้ล่ะพี่น้อง ปัญหาแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไป ปัญหาครอบครัวบ่าวเพชรสาวมนต์น้องมะนาวก็พี่น้องก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ หาทางออกไปเรื่อยพี่น้อง แต่ชีวิตเกิดมาก็ต้องดิ้นรนและต่อสู้เนาะพี่น้องเนาะ หยุดหายใจเมื่อใดพุ่นอาจจึงสิเศร้าต่อสู้ <laughs> ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แต่หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขนะพี่น้องครับ ผู้ใดหาหัวใจเจ้าของพ้อก็เป็นสุข คือในเพลงในแอดแล้วว่านะ แม้ชีวิตได้ผ่าน เลยวัยแห่งความฝันหมดแล้วพี่น้อง วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย เพลงนี้บ่าวเพชรมากมากเลยพี่น้อง ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันเลยฮะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ปั๊บ มา ว่าที่แล้ว นะ นี่นะ นี่พี่น้อง ไป เข้าไปหว่านกันเลยครับผม พี่น้องเฮาบัดนี้ ให้กันเลยครับ นี่ตักใส่ประมาณนี้พี่น้อง ตักใส่ประมาณนี้ แล้วก็สาดจวดนะพี่น้องเอ๋ย นี่ ปั๊บ เดี๋ยวตักเอาซ้ำนี้ มา โอเคพี่น้อง งามเพื่อมันรอบบ่อ เขาต้องหว่านให้รอบบ่อเลยพี่น้อง คันเขาเอาเป็นโตเลยเนี่ย ถ้าเอาหว่านเป็นโตเนี่ยมันสิฟูพี่น้อง มันสิบ่จมคือเขาตัด อันนี้ก็เป็นหมดจานสุดท้ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้รอบบ่อแล้วครับ มาคนเดียวบ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเนี่ย อันสุดท้าย น้องมะนาวกับน้องมนต์ยากกันอยู่เฮียนครับ อันสุดท้ายพี่น้อง จังใดกะฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจบ่าวเพชรสาวมนน้องมะนาวเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ทั้งสามช่องพุ่นแล้วพี่น้อง วันไว้คลิปหน้าครับ